เล่ห์เหลี่ยมของหญิงเจ้าชู้ ชาดก คือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระโคดมพุทธเจ้า คือสมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ พระองค์ทรงนำมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆ เพื่อแสดงหลักธรรมสุภาษิตที่พระองค์ทรงประสงค์ เรียกเรื่องในอดีตของพระองค์นี้ว่า ชาดก ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่า นิทานชาดก เรื่องเล่ากล่อมนอนวันนี้ เสนอ ตักกชาดก ว่าด้วย เล่ห์เหลี่ยมของหญิงเจ้าชู้ ในอดีตกาล ณ กรุงพาราณสีแห่งหนึ่ง เศรษฐีผู้หนึ่งมีธิดาสาวสวย หน้าตาคมคายน่าชม แต่ทว่านางเป็นคนเจ้าอารมณ์ โกรธง่าย ซ้ำยังปากร้าย มือไว บ่าวไพร่ของนางจึงถูกนางด่าว่าทุบตีให้ต้องเจ็บต้องอายอยู่เสมอๆ นางเป็นถึงธิดาเศรษฐีและมีความงามเพียงไร บ่าวไพร่ทุกคน ก็ดีแค่ต่อหน้าเท่านั้น ลับหลังแล้วต่างขนานนามให้นางว่า นางตัวร้าย วันหนึ่ง ธิดาเศรษฐีและบริวารพากันไปเล่นน้ำในแม่น้ำคงคา ตั้งแต่บ่ายจนกระทั่งเย็น ขณะนั้นเอง เมฆฝนก็ได้ตั้งเค้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ลมพัดกรรโชกรุนแรง กิ่งไม้ต้นไม้โยกเอนไปมา พัดพาเอาใบไม้ร่วงกาวราวสายฝน แม้ผิวน้ำก็ถูกลมพัดจนเป็นระลอกคลื่นบรรดาบ่าวไพร่ทั้งหลาย ต่างกุลีกุจอกันขึ้นจากน้ำ ครึ่งวิ่งครึ่งเดินกลับเรือนไม่มีใครห่วงใยนายสาวของตนเลย ซ้ำบางคนก็ยังพูดว่า ดีละ ปล่อยนางตัวร้ายไว้ ให้ว่ายน้ำหนีฝนซะให้เข็ด คอยดูนะ เดี๋ยวยายนั่นจะต้องสั่นเป็นลูกนกตกน้ำเลย รู้ๆอยู่ว่าฝนจะตกแล้ว ยังเอ้อระเหยลอยคออยู่ได้ ไม่อยากจะเรียกหมั่นไส้ แต่จนค่ำมืดแล้ว ธิดาเศรษฐียังไม่กลับเรือนสักที เศรษฐีซักถามใครก็ไม่มีใครรู้ใครเห็น เพราะมัวแต่วิ่งหนีฝนกัน ต่างคิดว่าจะวิ่งตามๆกันมา บางคนก็บอกว่าเห็นหลังไวๆ เข้าใจว่าคงขึ้นจากน้ำมาก่อน เมื่อสอบถามไม่ได้ความ เศรษฐีจึงระดมบ่าวไพร่ทั้งหลายออกค้นหานางด้วยความห่วงใย ไม่มีใครรู้เลยว่า ขณะนี้ธิดาเศรษฐีถูกกระแสน้ำอันเชี่ยวกราด พัดพามาติดกอหญ้า ไหลเลื่อยลงไปยังป่าแห่งหนึ่ง ยังดีที่นางว่ายน้ำได้แข็ง แม้จะอ่อนเพลียและเหน็ดเหนื่อยเพียงไร แต่นางก็สามารถพยุงกายรักษาชีวิตมาได้ เป็นเวลาถึงครึ่งคืน ตลอดเวลาที่ลอยคออยู่ในน้ำนั้น นางพยายามร้องเรียกให้คนช่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเลย จนกระทั่ง นางลอยมาถึงบริเวณหน้าบรรณศาลาของฤาษีหนุ่มตนหนึ่ง ขณะนั้น ฝนได้หยุดตกแล้ว ฤาษีได้ยินเสียงนาง จึงถือคบหญ้า ออกมาเมื่อเห็นผู้หญิงลอยน้ำอยู่ ด้วยอาการที่สิ้นเรี่ยวแรง จึงร้องบอกนางว่า ทำใจดีๆไว้ ฉันจะลงไปช่วยเดี๋ยวนี้ละ ฤาษีเสียบคบหญ้าไว้กับง่ามไม้ แล้วก็ว่ายน้ำไปประคองนางขึ้นฝั่ง ธิดาเศรษฐีขณะนั้นดูน่าสงสารยิ่งนัก เนื้อตัวเย็นเฉียบ ปากคอสั่นเพราะความหนาวเหน็บ ผมเผ้ายาวสยายปกหน้าตาไปหมดเลย เสื้อผ้าก็ไม่มีห่มกาย ฤาษีหนุ่มรีบนำผ้าให้นางห่ม แล้วก็ก่อกองไฟให้นางผิง นำผลไม้ที่มีอยู่มาให้นางกิน นางรีบรับมากินด้วยความหิวโหยกระหาย แล้วก็นั่งผิงไฟ จนรู้สึกอบอุ่น ฤาษีหนุ่มจึงกล่าวกับนางว่า น้องหญิง เธอจงเข้านอนในศาลาเถอะนะ ฉันจะนอนข้างนอกนี่ละ จะได้ไม่เป็นที่ครหาแก่เราสองคน นางหันมามองฤาษีหนุ่มอย่างเต็มตา แล้วเดินเข้าไปนอนในบรรณศาลาอย่างว่าง่าย วันรุ่งขึ้น ฤาษีหนุ่มจัดหาผลไม้ต่างๆมาเลี้ยงนาง ด้วยความคิดว่าเมื่อนางกินอิ่มแล้วมีกำลังแล้ว จะได้เดินทางกลับบ้าน แต่ที่ไหนได้ นางก็ยังคงนอนพักผ่อน โดยอ้างว่า ยังไม่หายอ่อนเพลียเลยค่ะ จนกระทั่งวันที่สาม ธิดาเศรษฐีก็ไม่มีทีท่าว่าจะจากไป นางกลับคิดว่าฤาษีตนนี้ทนอยู่ได้ยังไงนะ เราอุตส่าห์ไม่กลับ ก็ยังทนตากแดดตากน้ำค้างอยู่นอกศาลาได้ อยากจะรู้นักว่าคนที่ทนตากแดดตากน้ำค้างได้เนี่ยนะ จะทนมารยาหญิงของเราได้หรือเปล่า นางบังเกิดความพึงพอใจฤาษีหนุ่ม จึงเข้าไปพูดจาด้วยถ้อยคำอ่อนหวาน แสดงอาการประเล้าประโลม ถูกเนื้อต้องตัวฤาษีหนุ่ม แม้ฤาษีจะมีวิชาอาคม มีฤทธิ์สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ก็ยังพ่ายแพ้อย่างอำนาจของสตรี จึงได้ธิดาเศรษฐีเป็นภรรยาในที่สุด ทั้งสองอยู่ด้วยกันในป่าไม่นาน ธิดาเศรษฐีทนความเงียบเหงาในป่าไม่ได้ จึงกล่าวว่า ท่านคะ ท่านมีความรู้มากมาย สมเป็นบัณฑิต จะมาอยู่ในป่าให้ลำบากลำบนทำไมคะ สู้ไปอยู่ในเมืองไม่ดีกว่าหรือคะ จะได้ใช้วิชาความรู้ให้เป็นประโยชน์ด้วย ชายหนุ่มมีความเห็นคล้อยกับนาง จึงพากันไปปลูกกระท่อมอยู่ที่ชายบ้านแห่งหนึ่ง โดยยึดอาชีพพ่อค้าขายปะเรียง นอกจากนั้นเขาก็ยังเอื้อเฟื้อต่อชาวบ้านด้วยการอบรมสั่งสอนให้ชาวบ้านรู้ผิดชอบชั่วดี อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป ชาวบ้านทั้งหลายต่างให้ความเคารพยกย่อง แล้วก็พากันเรียกเขาว่า ตักกะบัณฑิต ต่อมาได้มีโจรบุกปล้นระดมในหมู่บ้าน เมื่อปล้นทรัพย์สินเงินทองได้แล้ว พวกโจรก็ยังบังคับให้ชาวบ้านช่วยกันขนทรัพย์สินไปส่งที่ชายป่าอีกด้วย เมื่อโจรได้ของไปแล้ว ก็ไล่ชาวบ้านกลับ ชาวบ้านทุกคนต่างรีบวิ่งกลับกันเข้าหมู่บ้าน แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหัวหน้าโจรก็ดังขึ้นว่า นางคนนั้นหยุดก่อน ธิดาเศรษฐีหยุดวิ่ง ยืนนิ่งอยู่กับที่เหมือนถูกมนต์สะกด ด้วยความรักตัวกลัวตาย นายโจรยืนเพ่งพินิจพิจารณานาง พร้อมกับเอามือเสยคางนางขึ้น อ้ออ้ออ้อ อยู่เป็นเมียข้าที่นี่แหละ นางคนสวย ว่าแล้วนายโจรก็พานางไปด้วย ธิดาเศรษฐีได้รับการบำรุงบำเรอจากนายโจรเป็นอย่างดี จนนางไม่อยากกลับไปเป็นเมียของบัณฑิตอีก นางบังเกิดความคิดว่าสักวันหนึ่ง ตักกะบัณฑิตคงต้องมาชิงตัวเรากลับไปแน่ๆเลย เพราะเขาเป็นคนมีฝีมือ แล้วก็ยังฉลาดอีกด้วย เขาคงไม่ยอมให้เราเป็นเมียนายโจรได้นานนักหรอกนะ ทำอย่างไรดี เราไม่อยากจะกลับไปอยู่ในหมู่บ้านนั้นอีก ตราบใดที่ตักกะบัณฑิตยังมีชีวิตอยู่ เราอะไม่อยากกลับไปจริงๆ เขาต้องมาแน่ๆเลย อย่ากระนั้นเลย เราควรหาทางล่อลวงเข้ามาฆ่าทิ้งซะดีกว่า จะได้หมดสิ้นเสี้ยนหนาม คิดได้แล้ว นางจึงส่งให้คนไปส่งข่าวแก่ตักกะบัณฑิต บอกว่านางจำใจอยู่กับนายโจรป่าเนี่ย มีความทุกข์ใจแสนเข็ญแสนสาหัสมาก จงรีบมาหาทางพานางหนีไปเถิด ตักกะบัณฑิตจึงลอบเข้าไปพบนาง ตามอุบายที่นางวางไว้ให้นางพาเขาไปซ่อนตัวอยู่ในยุ้งข้าวดังกล่าว ท่าน ท่านฤาษี ท่านตะกะบัณฑิต ท่านรอฉันอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ำๆ เราค่อยหลบหนีออกไปด้วยกันนะ จากนั้นนางจึงเข้าไปหานายโจร ออดอ้อนออเซาะด้วยความรักแล้วพูดว่า เจ้านายขา ถ้าเกิดมีศัตรูขึ้นมา ลอบขึ้นมาบนนี้ เจ้านายจะทำอย่างไรคะ ฆ่ามันนะสิ ถามได้ แต่ก่อนฆ่า ก็จะต้องเฆี่ยนให้มัน เจ็บระบมไปทั้งตัวเป็นการสั่งสอน ในฐานะที่มันบังอาจบุกรุกขึ้นมา แล้วก็ค่อยฆ่าเพื่อเป็นการลงโทษ จริงๆหรือเจ้าคะ ฮะ จริงๆนะสิ เป็นโจรพูดเล่นได้หรือ ถ้าอย่างนั้น นายเข้าไปดูในยุ้งข้าวสิคะ ว่ามีคนที่ซ่อนอยู่ในยุ้งข้าวอ่ะ เป็นศัตรูของนายหรือเปล่า นายโจรจึงคว้าดาบเดินตรงเข้าไปในยุ้งข้าว เมื่อเห็นตะกะบัณฑิตก็กระชากตัวออกมา แล้วก็เหวี่ยง ลงบนกลางลาน สั่งให้สมุนสองถึงสามคน ซ้อมจนสะบักสะบอม จากนั้นจึงได้นำแส้ขึ้นมาโบยชนิดไม่ต้องนับกันเลยทีเดียว เสียงแส้ก็ดังขึ้น ควับ ขี้โกรธ เสียงแส้ดังขึ้น ควับ อกตัญญู เสียงแส้ดังขึ้น ควับ เสียงแส้ดังขึ้น ควับ ชอบส่อเสียด ควับ เสียงแส้ดังอีก ประทุษร้ายมิตร ทุกครั้งที่เสียงแส้แหวกอากาศกระทบกับหลังตรรกบัณฑิต เขาจะกล่าวสี่คำนี้ออกมา นายโจรกำลังโกรธจัด จึงไม่ได้ใส่ใจฟัง ปล่อยให้สมุนเฆี่ยน ตนเองก็หันหน้าเข้าไปดื่มสุราจนหลับ ครั้นรุ่งเช้า พอส่างเมาแล้ว จึงให้สมุนโบยตรรกบัณฑิตอีก ตรรกบัณฑิตก็กล่าวสี่คำ สี่คำเดิมๆอีก แม้ว่าบาดแผล จากรอยแส้ บาดผิวหนังจนเลือดแดงฉานไปหมดทั้งหลัง เขาก็ไม่ร้องโอดโอยขอชีวิตเลย ได้แต่ร้องว่า ขี้โกรธ อกตัญญู ชอบส่อเสียด ประทุษร้ายมิตร เพียงสี่คำนี้เท่านั้น จึงทำให้นายโจรรู้สึกแปลกใจมาก หยุด ลากมันมานี่สิ นายโจรสั่งให้หยุดโบย แล้วสอบถามความเป็นมาของคำทั้งสี่คำนั้น ตรรกบัณฑิตจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นายโจรฟัง นายโจรจึงได้คิด นางคนนี้ช่างเลวจริงๆ ตะกะบัณฑิตทั้งช่วยชีวิต ทั้งเลี้ยงดูนาง นางก็ยังคิดฆ่าได้ ต่อไปนางคงหาทางฆ่าเราได้เหมือนกัน คนอย่างนี้อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน นายโจรจึงเข้าไปปลุกนางให้ตื่นแล้วกล่าวว่า ฉันจะฆ่าไอ้หนุ่มนั่นที่หน้าบ้าน เราไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เถอะ เมื่อมาที่หน้าบ้านแล้ว นายโจรบอกให้นางจับมือตะกะบัณฑิตไว้ เธอจับมือมันไว้ให้ดีๆนะ อย่าให้มันล้มลงไปล่ะ ฉันจะส่งมันไปลงนรกเดี๋ยวนี้แล้ว นายโจรทำทีเหมือนจะฟันตะกะบัณฑิต แล้วเงื้อดาบฟันนางขาดขึ้นเป็นสองท่อนในทันในทันที นายโจรให้สมุนเช็ดตัวทำแผลให้ตะกะบัณฑิต แล้วจึงขอขมา ตะกะบัณฑิตให้อภัยไม่ถือโทษ ซ้ำยังสอนหลักธรรมให้นายโจรรู้จักผิดชอบชั่วดีอีก นายโจรนำข้าวปลาอาหารอย่างดีมาเลี้ยงรับขวัญ แล้วก็เชิญนอนพักผ่อน ตะกะบัณฑิตอยู่พักรักษาตัวได้ สองถึงสาม วัน ก็เตรียมตัวออกเดินทาง ท่านจะกลับไปที่หมู่บ้านใช่ไหม ข้าจะไปส่ง นายโจรถาม เปล่าหรอก เราไม่ปรารถนาจะครองเรือนอีกต่อไปแล้ว เราจะไปหาที่สงบบวช เป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไป ตะกะบัณฑิตตอบ อย่างนั้นข้าจะไปกับท่านด้วย นายโจรตอบพร้อมกับเดินทางเข้าป่า ไปบวชกับฤาษีด้วยกัน จนกระทั่งได้สำเร็จอภิญญาห้า สมาบัติแปด เมื่อสิ้นชีวิต ละจากโลกไปแล้ว ก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกทั้งคู่ ข้อคิดจากเรื่องนี้ การเลี้ยงดูบ่าวไพร่ ควรให้ความเมตตาตามสมควร ความหยาบคายหยาบร้าย ร้ายอากาศข่มขี่บ่าวไพร่ตามอำเภอใจ อาจก่อเกิดผลร้ายแก่ตนในภายหลัง